ไปเมาที่ไหนมาเมื่อคืนนี้ไม่ชวนเลย
เก็บแรงไว้เยี่ยวเถอะ
ใครวะรู้ได้ไงว่าไม่มีแรงเยี่ยว
อ่ะขอดู มันโอ้ยยังไง
โอ้ย
เดี๋ยวไปล้างก่อน
จะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนอ้อยเดียวอยากรักเดียวอยากลืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
เอื้อทิติพงศ์ศรีวิไลแสดงเป็น ฮะ ผัวแต่งหญิงแล้วไม่ได้แต่งหญิงแบบโดนบังคับอะแบบ อะไรอย่างนี้เลยแบบว้าวโอ้ ในใจ ในใจก็แบบโอ้โหแม่
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนครับสวัสดีครับฝากท้องมาแล้วครับผมวันนี้นะฮะพี่แท่งบุกเข้ามาแต่ว่ามาหลังบ้านเป็นนะฮะรังรักของสองสามีภรรยานะครับโอ้โหอยู่กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่กัดก้อนเกลือกินนะฮะจนวันนี้นะครับเกลือก็ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ล้อเล่น
หน้าไปทำอะไรมา
อุ๊ย แหมจับได้ด้วยไม่น่าเชื่อตาดีนะเนี่ยเห็นไหมนี่ดูสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดใสสดชื่นแบบนี้ก็พี่ไปเจอกับ Hidden Gem นะครับที่ R3 Life Wellness Center เขาให้บริการ Anti Aging and Aesthetic ซ่อมแซมชะลอความเสื่อมของเซลล์ฟื้นฟูนะฮะสภาพผิวนะฮะแบบนี้นะครับเพื่อย้อนวัยให้ร่างกายของเรานี้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งที่ R3 Life Wellness Center เท่านั้นนะครับพี่ไปมาแล้วนะฮะบอกได้เลยนะครับไว้ใจได้เลยนะครับเพราะที่นี่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะเฉพาะทางที่มีประสบการณ์ 15 ปีและที่สำคัญเขาใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยมาตรฐานระดับโลกนะครับดูแลเราทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่นะครับจะได้รับ personalized treatment ให้พิเศษนะครับออกแบบนะครับโปรแกรมเฉพาะบุคคลโดยแพทย์เท่านั้นครับและตอนนี้นะครับที่ R3 Life Wellness นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็คือแพ็กเกจ R3 Life Diva เอาชนะกาลเวลาไปกับ Queen of Dance เมืองไทยอย่างพิตินาคริสติน่าอากีล่าครับผมคือซื้อนะครับแพ็กเกจ 15,000 บาทนะครับรับบัตรฟรีคริสติน่าคิวคอนเสิร์ต2ใบมูลค่า 6,000 บาทไปเลยคุ้มมากๆเลยนะครับใครอยากสวยอยากหล่ออยากสุขภาพดีแถมยังได้ไปดูคอนเสิร์ตฟรีอีกนะครับไปติดตามรายละเอียดนะครับที่ Facebook Fanpage R3 Life Wellness Center ได้เลยนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดจ้าอ่ะพร้อมแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปบุกนะครับว่านะสองสามีภรรยาที่เขาอยู่บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านใหม่เลยนะเขาเพิ่งมาอยู่กันนะครับนะฮะเรื่องราวของเขาความสนุกของเขาเมนูที่เขาจะทำให้พี่กินเนี่ยมีอะไรไปเลยครับอยากรู้เลยใช่ไหมไป เป็นประตูที่น่าเคาะมากนะครับออกแบบมาอย่างดี โหนี่ถ้าใครเมากลับบ้านมาตี <laughs> ไม่ต้องนอนกันพอดีเนี่ย อ๋อ แขกมาหาจ้า ไปเมาที่ไหนมาเมื่อคืนนี้ไม่ชวนเลย
เก็บแรงไว้เยี่ยวเถอะ
ใครวะกูเหรอ รู้ได้ไงว่าไม่มีแรงเยี่ยว เอาจะไม่ลงมาไหนเนี่ย
ต้องขึ้นมาหาต้องขึ้นมาหามันเป็นธรรมเนียม
โอเคโอเคโอ้โห กว่าจะเจอพี่แท่งขอมาบุกที่บ้านแล้วฝากท้องหน่อย
อ่ะได้เลยครับพี่แท่ง
กับรายการฝากท้องนะฮะน้องเอมเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
จ้าจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสเตอร์เชฟทำกี่รายการ
ประมาณ5รายการ
รายการแรกที่คุณต้องมาดู
เป็นพอดแคสต์ค่ะ กุ๊กกู ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะอิ่มเอมค่ะ
อิ่มเอมนี่แนวไหน
ก็นั่งกินข้าวอะไรอยู่วะ อ๋อโรงเรียนของฉัน แล้วก็มีของพ่อเอื้อเป็น
เป็นพ่อเอื้อใจกล้า
อ๋ออันนี้นี่ก็แยกต่างหาก
แยกต่างหาก
เขามีคีย์ของเขานะตอนเปิดรายการเอาเดี๋ยวสอนพี่แท็กทำเลย
อ่ะ
ปกติเวลาเอื้อทำเนี่ยมันจะมีกิมมิคคือโอ๊ย
เอื้ออายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
33
30 33โอ้ยดิลองโอ้ยดิ
โอ๊ย
อ่ะขอดูหน่อยมันโอ้ยยังไง
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปล้างก่อน
อ้อยเดียวอยากรักเดียวอยากลืม
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยคุณเอานักแสดงระดับมือรางวัลมาเล่นอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ย
อ๋อนี่รายการนะฮะตามใจเอื้อ
พ่อเอื้อใจกล้า
เอามาจากไหนวะตามใจเอื้อ
คนละรายการแล้วพี่แท้
มันเปลี่ยนได้ไหมพิธีกรเราใคร
นี่ก็คือนะผลงานของบริษัทเป็นปีทอง19 โปรดักชั่นนะฮะก็ติดตามกันด้วย
ว่างๆ ค่ะ ค่ะ
ใช่
เล่าเรื่องตรงนี้มุมนี้คือมุมอะไรของน้องเอม
โมเอ็มมาชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจมากก็เลยแบบทุกอย่างเป็นมือสองหมดเลย
โต๊ะทำงาน
อ่ะพี่แท่งว่าอะไรในนี้ไม่ match ในโต๊ะเนี้ย สิ่งที่ไม่ match บนโต๊ะนี้คืออะไร
อีนี่
เอาดิลงไปกินข้าว
เดี๋ยวหน้าพญามังกรนี่
อันนี้มีคนเอามาให้
มีน้ำไหมอ่ะ
มีน้ำไม่จริงน้ำของแขกแต่ขยับมาไว้ฝั่งนี้ไม่ใช่อันนี้น้ำเราก็ต้องแบบว่า
คือ โอ้ยแสดงว่า
มีค่ะมี
มีองค์นะจริงจัง
ใช่มีกรอบ
เชื่อว่า
อันนี้คือโคมไฟถ้า Shopee เนี่ย Shopee น่าจะประมาณ
เป็นคนชอบวินเทจ
2,500 คนขายบอกว่าคุณเอมนี่มันคือกระเพาะหมู 6,500 ตอนนั้นมาว้าวกระเพาะหมูแต่พอคิดเงินปุ๊บกูเอากระเพาะหมูทำไมแล้วใครจะรู้ถ้าไม่นั่งอธิบายก็ไม่มีใครรู้อันนั้นเห็นบนหัวไหมคะ
ฮะ
นี่ตรงโน้นตรงโน้น
ของ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นของคน
นึกว่าเคาะแล้วป้งป้ง
โปรตุเกสหรือฝรั่งเศสไม่รู้เอาไว้เรียกคนกินข้าว
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ใครบอก
ในเพจ
เอา
กินข้าวแล้ว
ไปหนูลงไปข้างล่างกับลูก
มันดื้อไปหมดแล้วอะ
เย้วันนี้มาฝากท้องนะฮะที่บ้านเอมกับเอื้อนะครับจะทำอะไรให้กิน
ค่ะ วันนี้จะทำยำขนมจีนค่ะ
ยำขนมจีน
ใช่ค่ะ
นี่นะใครเป็นคนทำ
อย่าใช้คำว่าทำใช้คำว่าคลุก หนูเอง
ทั้งเมนูเดียวทั้งชีวิต
หนูนะ จริงเหรอ
เขาทำอร่อยที่สุดเขาบอก
โอเควันนี้ทำนะฮะยำปลาทูให้กิน
ยำขนมจีน
ยำขนมจีน
ยำขนมจีนแหมเห็นปลาทู
คุณเอมครับทำอะไรให้กินยำขนมจีนแล้ววันนี้เราพบกับยำปลาทู ถามทำไมวะเมื่อกี้ไม่น่าพูดเลยอ่ะ
ต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างสูตรเรา
ก็ต้องมีอันนี้น่าจะมีครบทุกอย่างแล้วค่ะน่าจะมีหมูยอพริกป่น
หมูยอพริกป่น
พริกอันนี้จริงๆใช้พริกแดงหรือใช้พริกขี้หนูก็ได้แต่พริกขี้หนูก็จะเผ็ดหน่อยแล้วก็เม็ดกระถินอันนี้ทีมงานให้
เฮ้ยอันนี้พิเศษป่ะปกติไม่เห็น
ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะทีมงาน
<laughs> หมายความว่าบ้านอื่นเนี่ยเวลายำขนมจีนไม่ค่อยมีอันนี้นะ
อันนี้ได้
ก็ใส่เอง
ค่ะใช่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เตรียมเป็นคนปรุง
บ้านนี้จริงๆแล้วเอื้อทำกับข้าวเก่งกว่า
ใช่ค่ะเพราะเอื้อมันชอบทำอาหารไง
เหรอ
จริงๆนะครั้งแรกเลยอะ
ฮะ
ไม่ชอบทำให้ใครกินเลยเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
เอาแล้วไม่มั่นใจแล้วทำไมไปสมัครมาสเตอร์เชฟ
ไปเป็นอาหารไทยครับซีซั่นเนี้ยถ้าไม่ใช่อาหารไทยเอื้อก็คิดว่าไม่น่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
เท่าไหร่
รวมๆกันแล้วตั้งแต่วันแรกที่สมัคร
ไปเรียน
จนถึงวันตกรอบเอื้อน่าจะหมดเกือบ300,000 ได้
300,000
คือมันอินถึงขนาดอยู่บ้านอ่ะเราใส่ชุดอย่างนี้ไม่ได้ให้เราแต่งตัวเป็นเชฟป้อมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อินเกิน
อันนี้อินเกินอันนี้อินเกิน
นี่คือมีมาสเตอร์เชฟที่ซื้อมาป่ะ
เลย ใช่ครับมัน
<laughs> เล่มนี้เท่าไหร่
อันนี้มีแบบรุ่นพี่ที่เป็นเชฟเขาทำให้
เป็นหมื่นนะ
น่าจะเกือบเกือบอยู่
ไหนวะ
อันนี้เป็นสลักชื่อตัวเองด้วย
ตรงไหน
นี่
อุ้ยตรงด้าม
ยุพาพรชื่อมึงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ชื่อเอื้อชื่อ
เอา
อ๋อ
เอื้อ
เดี๋ยวก็แทงกันหรอก
จริงๆวิธีการ
ยัง
หั่นทุกอย่างนะมันคือการใช้จังหวะนี้ช่วงนี้เป็นต้นไปเพราะมันทำให้เราไม่โดนมีดบาดด้วย
อันนี้ถูกต้อง
อันนี้ถูกต้อง <coughs> ฝั่งนี้ได้พอเราไปดูกับเขาแล้วเขาหั่นอย่างเงี้ย โอ้คนนี้ไม่ค่อยเป็นแน่เลยอะไรใช่
ไม่ใช่
อ๋ออีนั่นปิดร้านไปแล้วมั้ง
จริงๆใช้ได้อยู่ที่ความถนัด
อุ้ยนี่วันนี้พี่แท่งมี challenge ด้วย
ยังไงจ๊ะ
เอ้า
มีของดีจะเอามาให้ทำเมนูพิเศษ
ยังไงเล่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้
เหมือนแข่งมาสเตอร์เชฟเลยเนี่ย
อุ่นหอมได้ที่กำลังดีข้าวมาบุญครอง ชื่นใจมีน้ำปลาสักถ้วยก็อร่อยนะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปแต่วันนี้นะครับมาระดับมาสเตอร์เชฟทั้งทีนะบ้านเขามีเชฟนะฝีมือดีเราเลยต้อง challenge เขานิดนึงนะฮะด้วยการเอาข้าวมาบุญครองนะครับหอมๆแบบนี้นะฮะมาให้เขาทำเมนูนะครับให้เราฝากท้องกัน ข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู 100% ถุงสีทองนะครับอร่อยหอมนุ่มเหนียว2เท่าผ่านการตรวจสอบสายพันธุ์ถึงระดับ DNA จนได้รับการรับรองมาตรฐานรูปพนมมือดีพิเศษติดดาวมากว่า10 ปีที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับ double lock ล็อกที่1นะครับวาล์วล็อก ล็อกคุณภาพความสดใหม่เหมือนเพิ่งเก็บเกี่ยว ล็อกที่2นะครับซิปล็อกจัดเก็บได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ หาซื้อง่ายๆนะครับตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยหรือช่องทางออนไลน์ส่งความอร่อยถึงครัวคุณสั่งได้ที่ Line Official @มาบุญครองไลฟ์ย้ำ @มาบุญครองไลฟ์ ได้ข่าวดีแบบนี้ดูสิเขาจะทำเมนูอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
กูอยากไปบ้านเขาจริงพาไปสักวันมา
คนมีมารยาท <laughs> เข้าบ้านออกบ้านต้องบอกเจ้าของบ้านก่อน
ข้างบ้านช็อกตายไปแล้วมั้งป่านนี้
มีข้าวมาบนคลองมา
อ่า
ข้าวอร่อยหอมนุ่มนะฮะโจทย์ก็คือเอาข้าวมาบนคลองเนี่ยทำกับข้าวให้พี่แท่งฝากท้องหน่อยให้แอบคิดไวๆเลยถ้ามีข้าวอย่างเงี้ยทำเมนูอะไรดี
ถ้ามีข้าวตอนนี้มีปลาทูก็เดี๋ยวว่าจะทำข้าวขยำปลาทูแล้วกันง่ายๆ
ข้าวแมว
ข้าวแมวกินกันง่ายๆเลยอร่อยแน่นอน
เดี๋ยวลองดูต่อเรื่องการไปร้องเพลงไปโชว์ตัวทำไมมันเกิดอาชีพนี้ขึ้นมาได้
พอละเออ จ้ะ คือจริงๆอ่ะหนูรับงานอยู่แล้วที่ไทยแล้วก็มีเหมือนเป็นเขาเป็นแบบรอบแรกเลยเขาจะมีเจ้าภาพที่นู่นอ่ะคอยหาศิลปินไปร้องเพลง
แล้วก็มีซิงเกิล
ใช่มีซิงเกิลค่ะ
มีกี่ซิงเกิล
ซิงเกิลหลายอันที่รู้จักน่าจะหนึ่ง
คือ
ชื่อ <laughs> เพลงมนุษย์ป้าค่ะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาวุ่นชอบมาจุนมาจ้านชะเง้อมองข้างบ้านซุบซิบปากไว
เรื่องวันนั้นหนูไปรอบแรกหนูไปร้องที่เกาหลีก่อนครั้งแรก
อืม
เราอะคิดเองว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขาต้องคิดถึงบ้านไปร้องเกาหลีรอบแรก
อ่า
เตรียมเพลงไปเลยเพลงขอโทษของพี่ปูพงษ์สิทธิ์กับ
อ่า
Hello Mama Hello Hello เฮนยังวะ
อ่า
คนเกาหลี อะไรวะขอโทษทีวันนี้อีนั่นร้องเลยเกาหลีร้องเกาหลีร้องเลย
อ้าวได้ผลดิ อ้าวเกาหลีร้องไห้
ได้ติปมา50,000 บาทวันนั้นจบงานนี้เพลงสูตรขอโทษกับ
เออ
Hello Mama
โอ้โห
มาแน่
กูร้องต่างประเทศกูต้องร้องทุกที่
จดไว้เลย
ไปนอร์เวย์งานแรก
อ่าอ่า
ขอโทษนะคะ
นะ
มีใครคิดถึงประเทศไทยมั่งวันนี้เอ็มเป็นตัวแทนจากบ้านเรามาหาทุกคนมีใครคิดถึงประเทศไทยขอเสียงหน่อย
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ที่เกาหลีเนี่ยเขาไปทำงานแต่แบบนอร์เวย์บางทีเขาไปอยู่กันตั้งแต่เด็กแล้วโน่นนี่นั่นเขาไม่ถึงเราก็เลยไปถามเด็กไทยหนูมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ขวบมาอยู่ตั้งแต่9
เหนื่อยเหนื่อยลำบาก อ่า
ขวบค่ะตอนนี้อายุ15
โอ
แล้วอยากกลับบ้านไหมอยากกลับไทยไหม
้ เออ
แล้วถ้าให้กลับหนูคิดถึงอะไรประเทศไทยสุด เซเว่น <laughs> หนูขอกลับไทยไปเซเว่นแล้วกลับเลยอย่างเงี้ยคือแบบอีนี่เลิศ เสร็จแล้วจ้า
อ้าวยำขนมจีนน้องเอมทำไมเลือกอยู่นนทบุรีปากเกร็ด
จริงๆไม่ได้อยากซื้อบ้านอยู่นนท์เพราะเป็นคนแอนตี้คนต่างจังหวัด
โอ้โห
ต้องบอกก่อนไปหมู่บ้านแรก
เขตไหน
แถวนี้แหละ
อ่า
เข้าไปถึง
เอาแล้วไม่เข้าไปกรุงเทพเลยอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังดิ
ใจเย็นดิพี่แท่ง
ก็ บอกว่าอยากอยู่
มาน้องปู
กรุงเทพอ่ะ
มาไปเราก็จะวนอยู่แถวนี้ปกติเนี่ยเขาจะเป็นเซลล์แบบ น้ำเสิร์ฟ
อ่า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 
แต่ไปถึงปุ๊บ เอ๊ะไม่มีใครมาเลยมีแม่บ้านเดินมา
อ๋อ
อีแม่บ้านเดินมาเลย
อ๋อ เราได้แล้วเราได้แล้ว
แม่บ้านเดินมาทำงี้ทำอะไรหนูเอามาดูบ้านค่ะป้าเป็นไงบ้างไปเดี๋ยวป้าพาดูนี่
เขาก็
หลังเล็กหลังกลางหลังใหญ่
ดูไหน
ดูอันไหน ป้ามันเป็นไงเอาเลือดไหมรู้กันแค่เรา
โอเค อย่างเงี้ยเลย เดี๋ยวต้องตบป้านะตอนเนี้ยเอาจริง
กูเลี้ยวออกเลยกูเลี้ยวออกปุ๊บเลยเสร็จปุ๊บเอื้อบอกว่าไปดูหมู่บ้านนี้หน่อยดีกว่าบูรวาดเข้าไปถึงยามประมาณ800กว่าชีวิตป้ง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 ป้
สวัสดีครับ
กว่าจะเข้าได้ประตูบ้าน
งป้ง นี่เราก็อยู่ไหนในอุทยานอะไรบ้างเนี่ยคือแบบ ว้าวความปลอดภัยยังไม่ถึงความปลอดภัยมันเลิศเนาะฉันเนี่ยบางกอกบุรวาดแจ้งวัฒนะ
ยังไม่ถึงตัวหมู่บ้านเลยใช่ไหม
อ่า
แต่มันมีเลขสอง
เออ
สองทำไมเอ่ยเพราะมีหลายบุเราก็ไม่รู้เราคิดว่าอ๋อมันมีบุรวัตเดียวหรอมั้งนายวิทยวัฒน์รัตนบุญบารมีเจ้าบ้านบ้านเลขที่แต๊ดแต๊ดหมู่บ้านบางกอกอำเภอ ปากเกร็ด ตำบลบางตะไนจังหวัดนนทบุรีฮะกรุงเทพมีตำบลด้วย จัดจะเป็นคนกรุงเทพกันหน่อยมีตำบลด้วยเราไปต่างประเทศน้องเอมเดี๋ยวพี่กลับไทยเนี่ยน้องเอมพาไปเที่ยวบ้างนะเพราะพี่ให้ติปน้องเอมไปต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยน้องเอมอยู่แถวไหนกรุงเทพค่ะ ตรงไหนกรุงเทพเอาแถวปากเกร็ดนั่นมันนนท์นี่ลูก
แหม นิดเดียวเอง เล่าเรื่องเมาแล้วลงทุนหน่อย
เมาแล้วลงทุนเนี่ยหนูอะเริ่มจากไปกินเหล้ากับเพื่อนก่อนที่ร้านอยู่กับเพื่อนบ้าง
กิน อ่า
สักพักหนึ่งวันนั้นก็เดินเริ่มเมาแล้วประมาณตีหนึ่งแล้วก็เริ่มเมา
เนี่ยจะเปิดร้าน
พี่เอ็มเนี่ยมันมีที่ตรงเนี้ยว่างมันควรทำผับนะเอาดิเอาดิเช้ามาพี่เอ็มโอนเท่านี้นะครับพี่มันก็อ่ะฮะพูดไปแล้ว ก็มีผับด้วย
อ่า
ร้านเหล้าด้วยตอนนี้ผับเจเล้งเรียกแล้ว
อ่า เฮ้ยโปรโมทหน่อยร้านไหนบ้างที่เราเป็นเจ้าของ
เจเล้งหมายถึงเจ๊งไปแล้วเจเล้งเจ๊งไปแล้ว
เจเล้ง เจ๋งแล้ว
เจ๋งใช่ครับ
ผมนึกว่าร้านชื่อเจเล้งมันอยู่ไหนวะ
กูอยากจะแท
เจเล้งเจ๊งแล้วอ้าอย่ามีดเขาเป็นหมื่นนะอย่าให้เปื้อนเลือด
ง แล้วก็มีทำแบรนด์ค่ะมีแบรนด์ตอนนี้กำลังจะทำแบรนด์ลิปสติกตอนนี้มีกันแดดสบู่ ดีท็อก
โอ้โห
แล้วก็
ยี่ห้อ
ยี่ห้อเอ็มดิค่ะเอ็มดิโกโก้เอ็มดิทำหลายอย่างเหมือนทำไปเรื่อยๆค่ะทำจนกว่าจะรวยอ่ะทำไปก่อน
เอ็มดี ซอง
เหมือนไม่เชื่อกูว่าเป็นคนทำงาน
เอ็มแต่งหญิงไหม
แต่งไปงานค่ะ
อ๋อสนุกสนุกแต่ปกติไม่แต่งพี่รอได้ไหมไปแต่งให้ดูหน่อย
พี่เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติด
อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
เอ้ยเอาโอเค
อ่ะอันนี้เรียบร้อย
ยำขนมจีนกับข้าว
ขยำปลาทูครับ
ขยำปลาทูได้กินนะฮะจากข้าวบนคลองนะฮะรังสรรค์เป็นเมนูนี้
อ่า
ไปจิม นี่แอบหนีมาไม่ใช่อะไรนะฮะวันนี้ได้กินของอร่อยอิ่มแน่นอนเชื่ออยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าสารอาหารครบหรือเปล่าทุกคนจำไว้เลยนะนี่เป็นเคล็ดลับในการดูแลรูปร่างของพี่นะทุกมื้อต้องมีเจ้านี่เลยฮะ Fit Meal by Giftlean ช่วยดูแลรูปร่างนะครับใครที่กำลังนะครับลดควบคุมน้ำหนักนะครับกินแทนข้าวได้เลยนะครับเพราะว่ามีสารอาหารครบถ้วน5หมู่มีแคลอรี่เพียงพอนะครับสำหรับอาหาร1มื้ออย่างแน่นอนนะครับมีรสชาตินะครับให้เลือกหลายรสนะครับพกพาสะดวกนะครับ1ซองต่อ1มื้อนะครับวิธีการทานนะครับก็สะดวกง่ายมากนี่ทำให้ดูเลย แบบนี้ ออกจากบ้านใช่ไหมครับเราไปทำงานนะพกสัก2ซองกลับมาบ้านก็ค่อยกินอีกซอง เทเข้าไป อย่างนี้ครับ นี่ บางทีเรากินของอร่อยกินของอิ่มก็จริงแต่ว่าสารอาหารมันไม่ครบ5หมู่นี่ฮะ Fit Meal by Giffarine นี่ช่วยได้เยอะเลยครับ ดูแลเรื่องนะฮะรูปร่างน้ำหนักของเราด้วย แล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วนแคลอรี่ก็ครบถ้วนนะครับเพียงพอผสมกับน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าแบบนี้ลงในแก้วนะฮะในขวดภาชนะของเรา แล้วเราก็เช็คนะให้น้ำนะครับแล้วก็ Fit Meal ของเรานะครับนะเข้ากันแบบนี้นี่จะเป็นน้ำเย็นน้ำนะฮะตามอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับแหมเราก็โง่ซะด้วย กินในนี้ก็ได้ เปิดยังไงอะ <laughs> เรียบร้อย อร่อยมาก ตบเมื่อไหร่เนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆคือมันไม่ได้กินแล้วแบบเจือๆจางๆกินแล้วมันได้ feeling ด้วยมี passion ในการดื่มคนที่รับประทานมังสวิรัตินะครับหรือว่าแพ้นมวัวเนี่ยก็สามารถนะครับทานได้เลยนะครับอิ่มอร่อยควบคุมน้ำหนักนะครับอย่างมีความสุขแบบพี่ง่ายๆอย่างนี้ได้เลยครับ โอ้ยหมดแล้วอ่ะ <laughs>
มา
เอาแล้วพร้อมกินแล้วฝากท้องกันแล้วนะฮะตอนนี้พร้อมเรียบร้อยยำขนมจีนและข้าวปลาทู
จ้า
ใช่ครับ
จ้า
น่ามา
ฝีมือเอ็มหน่อย
หนูเคยไปกินกับพี่แท่งแล้วใช่ป่ะตอนนั้นนะพี่แท่งบอกของหนูเค็มใช่ป่ะ
ใช่ ขอข้าวกินหน่อย
อันนี้เค็มเค็มอีกแน่นอน
เออวันนี้น่าจะเค็มอีกอะ
มาอยู่กรุงเทพไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ
อายุไหนไปทำบัตรประชาชนที่ไหนอะที่เขตเหรอไม่ใช่เขตหนูอำเภอ
โอ้โห
เป็นคนทำอะไรเป็นคนทำอะไรรุนแรงเนาะ
อร่อย อร่อยตบโต๊ะยืนยันเลยเฮ้ยเปิดร้านอาหารได้
เออ
อ่ะแล้วปกติคือเวลาเอื้ออยู่บ้านทำอะไรให้เอ็มกินเมนู
หมูทอด
หมูทอดปกติไม่ต้องกินอะไรเลยเอ็มตื่นมาเอ็มกินอะไรหมูทอดเนี้ย
คนนี้เขาชอบอะไรเมนู
ขนมเหรอขนมที่เขาชอบน่าจะเป็นแบบ ข้าวซอย
ข้าวซอยแห้งข้าวซอยอัด
ข้าวซอยแห้งอ่ะข้าวซอยอัด
อ๋อ
เป็นเหมือน
ที่
หวาน
ของฝาก
เชียงใหม่อ่ะ
หวาน
ภาคเหนือครับ
หวานหวาน
ของฝากเชียงใหม่ที่มันอัดอ่ะ
ใช่ฮะ เมื่อก่อนก็เป็นคนชอบแข่งเต้นมากแล้วเราก็ไปแข่งเต้นที่เชียงใหม่ตลอดแล้วเงินเราก็ไม่ค่อยมีแล้วเพื่อนเราก็จะซื้อคนที่แบบมีเงินเขาก็จะซื้อแบบเอ๊ะข้าวซอยเป็นของฝากเนี้ยเราก็ขอเพื่อนกินตลอดอร่อย
ตังซื้อข้าวซอยก็ไม่มีอ่ะ
ความ
ไม่คือเมื่อก่อนเด็กๆอะเข้าใจปะ
การเต้นมีหลายวิธี เต้นแนวไหน
เพื่อเป็นพวกแจ๊ส เป็น
เต้นยังไงวะเต้น
คอนเทม
เขาเป็นแจเขาเป็นบัลเล่ต์นะ
แจ๊ส เฮ้ย
เจอกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรก
อยากเห็น อยากเห็นมา
แจ๊สยังไงอะไรละแจ๊ส step แจ๊สดิ
ไม่พวกแจ๊สก็เป็นอะไรอย่างนี้เนี่ย
นี่ไง นี่ไงหนุ่มฟอ
คนละอันกันคนละอันกันไอ้นี่ก็มีวิธีการ
ไม่ใช่ คนละแจ๊ส
เปิดขาวิธีเปิด้มืออะไรอย่างนี
เฮ ย
เป็นไง้ ก็คือที่เคยเล่าไปอันนี้ไม่รู้ออกอากาศได้ไหมคือไปอยู่ด้วยกัน
ได้
อ่า
ใหม่ๆย้ายเขาไปอยู่ที่บ้านใหม่ๆ ผัวไม่อยู่เราก็ต้องเก็บห้องให้รู้แบบอุ๊ยอีนี่กุลสตรีเนอะอะไรเงี้ยก็เก็บ
อ่า
นิสัยดีนิสัยดี
ตู้เก็บชั้นเก็บตู้เก็บชั้น
นิสัยดี
เปิดมาเจอกินนารีสีลุงอ๋อเขาคงชอบเนอะเพราะว่าเขาเรียนทางด้านนี้เขา
อ่
อ่า
เรียนศิลปะการแสดง
า
อ่า
ก็เปิดไปเปิดมาเปิดไปเปิดแล้วก็อยากดูเผื่อมีรูปเมียเก่า
อ่า
เอื้อทิติพงศ์ศรีวิไลแสดงเป็น ฮะ หัวแต่งหญิงแล้วไม่ได้แต่งหญิงแบบโดนบังคับอะแบบ อะไรอย่างนี้เลยแบบว้าวโอ้ ในใจอะในใจก็แบบโอ้โหแม่อย่างนี้เลย
ไม่เป็นไร
อุ้ยนี่บ้านนักเต้นนะเนี่ย
อย่างเราเนี่ยเราเต้นอะไรพวก สโลปบาสโลป
มีตอนนี้ดูใน
บาสโลปเหรอ
TikTok มีอย่างเงี้ยที่เขายืนเป็นแผงๆอ่ะ
เออบอลสโลปไป
เอาเลยเหรอ ชอบอ่ะ
อย่างเงี้ยแล้วยืนพิงกำแพงอ่ะ ก็ยืน
มึงเราก็ดูละครเขาตอนเด็กอ่ะ
ไม่น่าเลย
เอาซะช็อตเลย เดี๋ยวก่อนจะปรุงอะไรต่อไหม
ชิมแบบ MasterChef
ออกสื่อ
ชิมแบบเชฟเหรอชิมแบบเชฟเนาะ
เชฟป้อมเชฟป้อม
ดูอ่ะ
อันนี้เขาอยู่มาหลายเดือน
ดูเอฟอ่ะ
ดู
เอาไปเชฟ
มันต้องมีผักเดินขึ้นเดินลง
เออดี
เชฟป้อมจริงไม่จริงไงมาออกรายการผมนะ
เอาไป
อุ้ยเชฟไปตีน้อยเหอะ
เมนูบ้านนี้
ผ่าน ฝากท้องได้สบายใจมีอะไรอยากประชาสัมพันธ์ไหม
ประชาสัมพันธ์
ก็ฝากกระสอบทรายด้วยถ้าน้ำท่วมอย่างเงี้ยเหรอ ฝากนะคะช่องคุณเอมด้วยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะหรือว่าใครอยากรับแบบให้เราทำช่วยเรื่อง production อะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะน่ารักค่ะ
อุ้ย ใครอยากนะฮะเป็นยูทูบเบอร์นะครับมี
Production
ใช่
ทุนมีสปอนเซอร์อยู่แล้วแต่ว่าไม่มีทีมผลิตมาบอกพี่เอมได้เลยนะฮะก็ติดตามเอมกับเอื้อได้นะครับทุกช่องทางครับผมวันนี้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับข้าวมาบุญครองนะฮะไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์ไหนๆก็ไลฟ์สไตล์ข้าวมาบุญครองครับ
ใช่ค่ะ
Fit Meal by Giftolene นะครับตัวช่วยดีๆในการควบคุมอาหารและ R3 Life Wellness Center ดูแลร่างกายและสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาสนับสนุนเราในวันนี้นะฮะ โอ้
แบบนี้มันน่าจะง่ายกว่าครับ
ใจ นี่ดามละหมื่น ดูแกกินข้าวน่าสงสารโอ้
คุณก็ติดดิน
นี่กินข้าวอะไร
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ แต่ว่าตลาดปากเกร็ดของกินเยอะนะ
ใช่
เนี่ยขากลับว่าจะแวะเดินหน่อยถ้าทางสนุกมากมันใหญ่โตจริงๆมันหายากมากเลยนะฮะตลาดสดแบบนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพเห็นไหม
เยอะมากเยอะแบบขายทั้งวันทั้งคืนนะใช่ค่ะ
พอเราออกมาอยู่
กรุงเทพค่ะ เนี่ยคนกรุงเทพเขากินกันไหมเป๊ปซี่ถุงเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ดูดิทำข้าวอร่อยให้พี่แท่งกินแต่ตัวเองนะครับก็มานั่งกินข้าวห่อ ฝากติดตามรายการฝากท้องนะครับได้ที่ Facebook นะครับฝากท้องและ YouTube Ninja Perfection นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอยากเห็นเรานะฮะไปบุกครัวที่ไหนฝากท้องนะครับบ้านใครอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวันนี้เรา3คนไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยมาสโลปไปพ่อ
มาแล้วเหรอ
ไป
คนอะไรน่ารักจัง เพียงเจอภาพ